สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ นี่พากันเล่นแต่กันหยอกกันเบิดมื้อนะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง P.รักแมว channel ด้วยจ้ะ กับช่อง P.รักแมวแฟมิลี่ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า อันนี้เป็น นี่ก็เล่นกันหยอกกันพี่น้อง ซุมหนึ่งก็นอน ซุมหนึ่งก็เล่นกันพี่น้องเอ้ย ดำเกิงกับพี่ส้มจุกเนาะ น้องดำเกิงกับพี่ส้มจุกเล่นกัน ถืกเขาหยุม นี่แหละพี่น้อง ขนอยู่คอหายไปไสกันนี่แหละ <laughs> ดื้อหลายนี่ ดื้อ เขากดคอจนว่านั่นน่ะ ขนหายเบิด สู้เขาน่ะ ตัวน้อยๆน่ะ เก่งหลายพุ้นน่ะ เขาหยุมคอจนว่าขนหลุดเบิดนั่นน่ะพี่น้อง ขนนี่ก็หลุดเบิด เกลี้ยงงับแฮบ พุ้นน่ะ ยังไปเก่งนำเขาอีก พุ้น พุ้น ไปเก่งกับเขาอีก <laughs> เออ เอา เอา นักเลงคัก นักเลง นักเลงพุ้นน่ะ เอาตายเลย เอา เอา ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง โอ้ เอา เอา แย่แล้ว แย่แล้ว อ้าว แย่แล้ว เอาละ เอาละ ถืกเขากัดแล้วบัดเนี่ย ยอมบ่ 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 อ้ายบอกว่าอย่าเล่น อย่าเล่น ยอมอ้ายบ่ ยอมอ้ายบ่ ดำเกิงบ่ยอมหรอกครับ ดำเกิงสิสู้อ้ายส้มจุกครับ เอา ส้มจุกยอมบ่ ยอมบ่ ยอมอ้ายบ่ บัดนี้ยอมอ้ายบ่ เอา ดำเกิงบ่ยอมครับ บ่ยอมครับ เอามาแม่ มาแม่ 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 ดำเกิง และแล้วดำเกิงก็พ่ายแพ้ไป พี่ส้มจุกว่าไง พี่ส้มจุกว่าไง ว่าไง ไปแล้วนน พี่ส้มฉุนก็ไปแล้วนน นน เอานะ สลิดหลับครับ ไป ตามน้องไหมเนี่ย ตามไหม เอาไป ไปโน่นน่ะ ไปโน่นแล้ว โน่น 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 พากันไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง พู้น <laughs> โน่นห้องน้ำเขาอยู่โน่นเด้อจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ อ้าย เป็นอะไร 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 ฮะ เป็นอะไรเหรอ อันนี้ก็เอาอีกแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วเนี่ย เอา เล่นอยู่ข้างบนนั่นพี่น้องนะ สีหมอก ม่วนหลายพี่น้อง ตื่นมาบ่มีหยังกินแล้วก็เล่นนะพี่น้องเอ้ย เนี่ย ดำปี๋ เมื่อก่อนไม่เคยเล่นกับเพื่อนเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้วิ่งไล่กันแล้ว ส้มจุก ส้มจุกโตทันพี่ดำปี๋แล้ว ไปหมดอีหยังน้อเนาะ เอ๊ะ พี่น้องกันแฝดกันพี่น้อง ส้มฉุนกับส้มโอ กินอย่างเดียว เดี๋ยวก็ออกไปเด้อนะ นั่งอยู่นะ เดี๋ยวก็ออกไปนี่ นี่ นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนนะจ้ะ ก็สวัสดีจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ พลังเงียบเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่รักและเอ็นดูช่อง ป.รักแมวเนาะพี่น้องเนาะ พลังเงียบก็คือบ่เม้นบ่ปากเนาะพี่น้อง ไม่เม้นมา ไม่คุยไม่อะไร ก็จั่งใดก็ขอขอบพระคุณจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ยังไงก็มาให้กำลังใจเราเนาะ เอากะไลฟ์เมื่อเช้าได้ชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้อง ว่าจะ โอ้ <laughs> ส้มจุกเอ้ย อย่างเงี้ยวันนั้นครั้งนั้นน่ะ วิ่งเนี่ย วิ่งเบรกไม่ทันเนี่ย ชนปากเข้าให้เลย เนี่ย ชนเนี่ย ชนเนี่ย เซแล้วก็เมามึน ไม่สบาย 3 วันอ้วกแตกอ้วกแตนพี่น้องว่ามันลูกสิตุยไปแล้ว นึกว่าลูกจะไม่อยู่กับเราเนาะ เย้ย สงสารมากเลย นี่จ้ะ ขอบพระคุณด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณพลังเงียบสุผู้สุคนนะจ๊ะ ทุกๆ ท่านนะพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่ง มื้อเช้าเฮาก็คิดว่าเฮาสิคนดูสัก 100 กว่า 200 นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ พลังเงียบสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งให้ก็ได้ 500 กว่าเด้อพี่น้องเอ้ย ดีใจ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่ยังรักและเอ็นดูพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเฮาน่ะ สุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็สิขอปิดคลิปเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า